พอได้กิ๋นอยู่ครับ พอได้กิ๋นอยู่ สวัสดีครับ วันนี้วุ่นครัวลูกชาวนาครับ วันนี้ปะกั๋นอีกแล้ว อีกเช่นเคย ครัวฮิมห้างเหมือนเดิมครับ กับพี่อ้ายดาวอังคาร เอ้า
ครับ
เปลือกลิ้นไหม
โอเค โอเค
นี่ทำเมนูหยัง
ลาบปลา ลาบปลาครับ
ลาบปลานะครับ เผอิญ พี่อ้ายครับ พี่อ้าย ได้ป๋าสร้อยมาครับ เมื่อคืนนี่ไปป๋าสร้อยฮ้อง ป๋าสร้อยฮ้อง ไม่ได้ป๋าสร้อยมา ตอดมากั๋น มือลาบเขาครับ อ้ายแก่นครับ มาเลย อ้ายแก่น ยิ้มให้หน่อยกั๋น
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ครับ ลาบ ลาบตี้เดิมครับ ครัวฮิมห้าง นี่เราจะทำต้มใส่หัวมันนะครับเนาะ นี่หัวมัน หัวมัน
หัวปลา
ต้มขม ต้มขมครับ หัวปลาครับ หัวปลาสร้อย
ปลากะ หัวมันเหรอ
นี่นะ
หัวมันในดิน
นี่ เอ๊ะ
ได้อยู่แล้ว แล้วนะ เดี๋ยวนี้
พี่เขียงครับ ได้กิ๋นละ กับตรงวันนี้ เมนูลาบปลาสร้อยครับ ใส่น้ำยาให้หน่อยล่ะ ลาบบ่ผิวอะ
ตาแต่ เอาก่อนนะ
อันนี้เป๋นเครื่องปรุงมัน เครื่องปรุงมันจะมีพริกลาบเนาะ พริกลาบ พริกลาบเหีย มีหอมเหีย อยู่กั๋นตรงนะครับ บ่ต้องมีหอมคนเดียวเนาะ ซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลย มีข้าวนึ่งเหีย มีผักหอมมันเหียนะครับ นี่เนาะ มีหอมเหีย จะหอมเหียเนาะ มันฮ้องว่าผักหอมเนาะ
ก็เหีย
ต้นหอม ต้นหอมผักชี นี่วะ เปียกลิ้นไหม้อะ ไปเอามาเมื่อกี้ ต้องลาบใส่ตวยครับ มันปุ๊ ป๋ามีน้อยต้องใส่เปลือกไม้นักๆ โอ้โห ขอทาเป๋นลาบ
หนังเหมือนกับได้เว้ย
ครับ อันนี้ทำเมนูตี้ฮิมห้างมาแล้วครับ นี่ไง ต้มซุป ต้มซุปอันหัวมันนะครับเนาะ เครื่องในมันเนาะ
ครับ
แม่ส่งเลย
เครื่องปรุงใส่หยังครับแม่
เครื่องปรุงใส่ไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือเหียกะ เดี๋ยวเราโซ่พริกก็ใส่ครับ
ใส่ต้นหอมเนาะ น้ำฮากผักชีเนาะ อันนี้หอม หอม ซอยไว้ละ ซอยไว้ละ ต๋ามความลำบากของห้างเขานะครับเนาะ กิ๋นตรงกิ๋นนั้นลำหมด
ลูกเจ้ ลูกเจ้ของบัตร
ต๋ามนะครับ นะครับเนาะ
ตกใส่ละ
เลย น้ำเดือดๆ เนาะ เดี๋ยวใส่เนาะ
ต้มปลาครับ
ใส่เกลือก่อ
ใส่แล้วครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ จิ้ม
นี่เป๋นน้ำซุปมันก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวส่วนลาบเดี๋ยวว่ากั๋นกำ พี่อ้าย ตัวนี้ไปได้ห้อง ต้ม
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
เอาละ เอาละ นี่ต้มหัวมัน
หัว โอ้ ลองจิ้มดูครับเนอะ
อ้ายจิ้ม อ้ายจิ้มกะ รสชาติเป๋นห้อง อันนี้กะน้ำซุปมันก่อนเนาะ
ขมจอมละมะขนาดเลย
อันต้องปลาสร้อยนี่มันจะออก
เอาขมล้ำขมล้ำนะ
ขมล้ำขมล้ำครับ อยากมา อยากเหมาะ
มันจะออกขมๆ เนาะครับเนาะ น้ำซุปปลาสร้อยเนาะคล้ายๆ
เดี๋ยว
เหมือน
โซ่พริกใส่หน่อย
เหมือนปลาเพี้ยก็
เหมือนกัน เหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
จริงๆ เอาหน้ามันลาบขมแล้วนี่ เอาหน้าล้อมเย็นนะ
นี่ หากินตามฤดูกาลนะครับนี่นะ ถ้าใครมากินต้องมาตี้นี่ตี้เดียวนะครับเนี่ย ตี้ปี้อ้ายดาวอังคารครับ ไอ้แก่นนี่ <laughs> นี่ทีมงานมีกันสองคน เบิร์ดจะต้วยมาเห็นไหมครับ
ทำไมต้องดาวอังคาร
มันมีหน้าครับ
<laughs> ดาวอังคารเหรอ ต้องย้อนไปดูคลิปอันเก่าๆ ครับ
พี่น้องคณะสา
ขนาด
ติดตามด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวรอดูลาบแล้วๆ เหมือนกันนะครับเนาะ
เดี๋ยวสำเร็จกัน
ผมไปใส่ใบนี่เลยนะครับ ก็ควบเลย เริ่มผิดหัวกันแล้วครับเนี่ย นี่นะ อู้กันตามภาษาเนี่ยนะครับเนาะ มันม่วนๆ กันไป
นี่ขนาดไม่ใช่ตัวใหญ่เลยนะเหรอ
มันเหมือนเนี่ยต่างจูดอ่ะ
โอ้ พ่อครัวแต่ละคน
ทำสูตรหาย
เอาละ
ไป
ใส่ไปครับ
ลาบปลา
ลำหมด ลำหมด อยู่กินตรงลำ อร่อย ไม่มีผักครับ
ลาบจุ่มเขียงโว่ง
มีเขือ มีเขือ
มือนั่นเนาะ
แตงกวา แตงกวา เกลือ เกลือ กล้วยเนี่ยใจนะครับ กล้วยเนี่ยไว้กิน
เดี๋ยวนะ เอาไว้นอกนะ กล้วยนะ
นะ
เนี่ยมันเหนียวแล้วเนี่ย เฮ้ย
ตอนนี้มีดอันปะครัวปะคมครับ <laughs> ต้องรับสักหน่อยครับผม เนาะ หน้าป๋ามีดปะคมนี่แย่นะเนาะ
แม่น แม่น แม่น
ดอกป๋าเหนียวขนาดนะครับเนี่ยนี่นะ
มันผู้หญิงมีนมนะกะ
<laughs> อารมณ์ดีขนาดเนาะ <laughs> เปลี่ยนมุมครับ เปลี่ยนมุมเลยลาบใหม่ แหม กีฬาวัฒนะวันนี้นี่เหนียวแน่นอน
จับมันได้ มันมีดมันออกก็ล่องพอดีนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ มีดลาบนะครับเนาะ สุดยอดครับ สุดยอด เดี๋ยวลองจิ้ม เดี๋ยวรอจิ้มแล้วครับ ตอนนี้เราต้องคั่วพริกก่อนนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ คั่วแจ่วพริก น้ำส้มใส่เหีย พริกนี่เป็นพริกลาบเนาะ พริกสำเร็จ
พริกสำเร็จ
กินต่างดังมาเลยไหนครับนี่
เอาละ รอพักมันเย็นก่อน
นี่ครับ
รอมันเย็นให้คน
รอมันเย็นก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเรา
ครับ ครับ
ก็เอามายำรวมกันครับ
แม่น แม่น รอมันเย็นก่อน
เอ้า ผ่านมากึ่งชั่วโมงครับเนาะ มื้อลาบของเรานี่สุดยอดแต๊ๆ เลยครับนี่นะ
ครับ 1 ชั่วโมงยังเก่าอีก
ยังเก่า
ผ่านไปอย่างวะ 1 ชั่วโมงก่อนนะ
นี่ใส่อย่างครับนี่
ผงชูรสครับ
ผงชูรสนี่ก็มีนะ
ใส่น้อยๆๆ ใส่น้อยครับ ใส่น้อยเดียว
โอ้ บ่ใส่กับบะลำเนาะ
ใส่กับลำ ใส่น้อยๆ
ผมว่ามันน้อยไปกา
พอกา กา พอแกนแยงนะฮั่น
โอ้ น้อยแต๊ น้อยแต๊
แกน
เดี๋ยวเอาไปเติมตอนที่เราไปยำ
เออ เดี๋ยวยำ
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ เชฟต้องเติมน้ำมันก่อนเนาะ
น้ำมันก่อน
อันนี้มันลำเนาะ กิมจิ เอาละครับตอนนี้ ผ้าห้องเนอะบ่
เออ ผ้าห้องครับ อุ่นครับ
โอ้ย มาเถอะ เอา
เดี๋ยวสนิทกัน
อ่อนกะ
มาฮ้อนฮ้อนละ
เดี๋ยวนี้เขาจะทำการยำแล้วนะครับเนาะ นี่เอาละให้แกนกับลาบมันละเอียดพอประมาณนะครับเนาะ ยังเหนียวนะครับเนอะ ขูดขี้เขียงเหรอ
นั่นขูดอันขูด
ขูดแล้วผมขูดกัน เสียดายเหมือนกัน
พอพอพอ
เอาละต่อไปผม สวมเลย เชฟไอ้เหมือนเดิมครับ ใส่พวกนี้ใส่ เขาใส่รสดีแล้วครับเนาะ ใส่พริกลาบละ
ใส่พริกลาบกะ
ต่อไปเขาใส่อย่างไรเนาะ
เดี๋ยวกะ เดี๋ยวเขาไปกะใส่แล้วกะ นั่นสมุนไพร
สมุนไพรด้วย ผักเพิกเนี่ยเขาบ่ค่อยมีอีกนักเนาะ เขากิ๋นตรงเนาะ
ครับ
ครัวฮิมห้างเขาเนาะ
เอามาให้ดีปะละ
ครัวฮิมห้าง นี่เป๋นเครื่องปรุงหลายอย่าง มีผงรสดี ผงรสดีอย่างก็มีให้เก็บใส่ในออมนี่ อันนี้พริกลาบนะฮะ
เหนียวเหนียวพอเถอะ
แต่อันนี้ครับ นี่ส่วนสำคัญเลย นี่ไม่ได้ มีหอม มีหอมครับ เดี๋ยวก่อนฮะ มื้อมันจะมีทีมงานมาเพิ่มอยู่นะ ใช่อยู่เนาะ
เออ
ครับเนาะ
เดี๋ยวไปใส่เครื่องปรุงพร้อมกันเหรอ
ผมไม่ใส่ ใครชอบกินดิบก็กินดิบได้เนอะ ใครชอบกินสุก
คั่วก็คั่วได้
คั่วเอา แล้วแต่คนชอบ นี่คนมันต้องคนอย่างนี้มันก็ครับ
แม่น
ใส่น้ำหน่อยบ่
นะ โอ้ ไปห้องลาบเหนียว
ใส่น้ำหน่อยบ่ เพราะมันเหนียวมันน้อย
เดี๋ยวก้า
ใช่กะ
ใส่แล้ว
ใส่ได้อีก อันนี้สูตรปี้อ้ายเนี่ยครับ สูตรปี้อ้ายดาวอังคารนะครับเนาะ ลำลำ
เนอะ
ลำลำกับติปี้อ้ายคนเดียว ลำมาลำกับโตดคนลาบนะครับเนาะ
เนาะ โตดคนลาบกะ คนลาบมันเนียน
เอา ต่อไปเป๋น
ใส่ผักครับ
หอม หอม ใส่ผักครับ ต้นหอม ผักชี
ใส่นิดหน่อย
ผักชี ผักหอม จี้ฝรั่งใส่ก่อน ใส่กะ
จี้ฝรั่งใส่ครับ
เอาใส่ต้นหอม ผักชีนะครับเนาะ
หอมด่วน ผักไผ่
หอมด่วน หอม ผักไผ่ วันนี้ผักไผ่บ่มี
ผักไผ่มี เป๋นเนี้ย ภายใน นี่กับภายในหม้อนะกะ
ภายในหม้อเลยเนาะ
ภายในหม้อเนี้ย
ขาดไปอย่างสองอย่างเป๋นหยังครับ อร่อย
เดี๋ยวเขาก็จะโซ่อีกก็ได้ นี่ มันบ่ตันมี
บ่ตันมี
มันก็เลยใจ๊มีสำเร็จก่อน
เนาะ
บ่ตัน คนลาบก็ให้เชฟนั่น
คนลาบไปล้างเขียงอยู่
อ๋อ ล้างเขียง เอาใส่ก่อนน้อยๆ ก่อน
ใส่มาอีกก่อนนะครับเนาะ
อีกก่อน
ถ้ามีมีนี่มาล้ำเนาะ
โอ้ มีมีมาล้ำแหละ เจื้อถามมึงโดนอะไรนะ
<laughs> นี่ไปเสียมันอยู่เนี่ย
เจื้อถามมึงโดนอะไรนะ
ปีไหนจะได้กิ๋นเตื้อนะครับ อย่างนี้นะ ป๋าสร้อยสดๆ ใหม่ๆ ฮ้อนๆ ความจริงสดๆ ใหม่ๆ ฮ้อนๆ กะคนฮ้องว่าสดๆ เนาะ
แม่น
ไปตอดกั๋น ไปตอดแหหว่านแหกั๋นตั้งแต่เมื่อคืนละ
สุดยอด เหนียวแล้ว
สุดยอด สุดยอด
ดู นี่ ดู
โอ้
นี่ ได้ละ เดี๋ยวเด้อ ผมขอจิ้มก่อนเนอะ
เอาละ เอาละ
มันจะขึ้นน้ำเดือ ว่าแล้ว
ขาดหยัง เกลือ
จางเกลือ
นะ เกลืออยู่ นี่ นี่ ไอ้เหี้ย
เริ่มได้
นะครับ ลาบเหนียว ลาบเหนียว
จางเกลือ เนี่ยคุณ
เดี๋ยว สรุปแล้วจางเกลือครับ ใส่เกลือหน่อย
หน่อย
ใส่เค็มหน่อย เค็มนิดนึง เค็มนิดนึง ปั๊บ โอ้ ได้ใส่หมดเถอะ นะครับ
ไปมันใกล้กัน มันอันตรายเราเว้ย มีดใกล้ที่อ่ะ
ฟันศอกนะครับแก
ฟันศอกเลยเหรอ
พอครัวเดี๋ยวนี้เริ่มอันนี้นะครับเนาะ เริ่มหาเรื่องกันแล้วครับตอนนี้
เริ่มจะฟันศอกกันละ หันลาบแล้ว ฟันศอกเนี่ย
ใส่เกลือแล้วเนาะ
ครับ
อันนั้นเหรอ ผงนัวเขาใส่หน่อยบ่
ได้กะ ได้กะ เอาว่าผงนัวใส่มันก็ได้ ชิมพอก่อนนะ
จิ้มมาก่อน จิ้มมาก่อนเนาะ ผมว่าไม่ให้จะจางเนาะ
คนให้กำได้ ด้ามปากจะหักเนาะ
จิ้ม
อยู่ละ
เอาเดี๋ยวให้จิ้มหอมรอบ
ก่อน
จิ้มหอมรอบแล้ว โอ้ ฝั่งเกินนี่
โอ้
กล้องตัว
ได้ครับ ได้ละ
ได้แล้ว ได้ละ
สุดยอด ยอด จับนี่หน่อยครับ เกณฑ์
อ๋อ ผักมันมี
เรื่องกันเร็ว สุดยอดครับ มาละ
แล้วเนาะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่ เป็นที่สำเร็จแล้วครับเนาะ ลาบปลาสร้อย ลาบปลาสร้อย ลาบเหนียวปลาสร้อยนะครับเนี่ย นี่นะ
เอาจานจิ้มเนาะ
โอ้ย นักไป
จิ้มเนาะ นัก นัก โอ้ย เนาะ
จิ้มกำลังเนาะ
โอ้ ลืมตั้งหัวปลา ยายบ้าง
เหนียวครับ เหมาะ
อ๋อ
ยอด ยอด ยอด
ต้องจัดจานบ่ จัดถ้วยบ่
ครับ เรียบร้อยครับ
ใส่นี่ผมไม่เอา
เสิร์ฟครับ
ฮะ
โต๊ะ โต๊ะ เรียบร้อย จับพอดี พร้อมเสิร์ฟโต๊ะเลยเดี๋ยวนี้
แล้วก็รอต้ม รอต้มหัว
มีคั่ว
ฮะ
รอต้ม รอต้ม ต้มหัว มีหัว
เราเอา เคยยุ่งมันยังจิ้มวะ เข้าเนี่ย เคยยุ่งจิ้มหัวลาบดีวะ
มาแล้ว
เดี๋ยวมันกินลาบคั่วเลยปะเนี่ย
เอาหมอ หมอ
จิ้ม จิ้มหน่อย จิ้มหน่อย เอาหมอได้ไหน จิ้มก่อน อันนี้ดิบ
สุมาไพเดี๋ยวคนนี่เลยเนอะ ผมมันกินสุกเลย
น่ะ อยากอัน อยากว่าเจ๋ง กินสุกก่อน
น้ำลายปุเฮ้ย มาวะ
หมอเลย
เอาไง
บุญส่องเนี่ย บุญส่องเนี่ย
เอาไง
โอ้ ไอ้มันสายพี่เลย ไอ้
เดี๋ยวเอาปิ้งอ่ะ ปิ้งอะไร
ปิ้งไปได้ยัง ปิ้งได้แหละ ปิ้งได้แหละ จริงมันต้องอีกหน่อย
ไอ้มักดิบ นี่ดิบเนาะ
เนาะ
นี่สุก นี่สุก
เนาะ
ไปก่อน
สุดยอด กาดพริกหน่อย
มา มาเด้อ มากินข้าวด้วยกันเด้อครับเด้อ โอเค เป็นสิ้นสุดเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้
อันนี้ครับ
สำเร็จ สำเร็จครับ
พริกอ่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยผมจะมาจิ้มนะครับ ตอนนี้ ลาบปลานะครับ ลาบปลาพี่อ้ายดาวอังคารเด้อ นี่นะ นี่เป็นลาบสุกนะครับเนาะ กำข้าวกำน้อยเดียวนะครับ จะเกิดกำนักครับ
ต้องให้ดู เอาแก้ว
มาได้ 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 มาได้
โอ้ จิ้มต้มหัวป๋ายังครับ ต้มป๋าได้ ต้มป๋า
คือครับผม จิ้มหัวป๋าด้วยหน่อย
ต้มป๋า เอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย มาท่ากล้องกันแล้วลูก
อ้าว ครับ ครับ ต้มหัวป๋า ต้มหัวป๋า ความหวานเหมาะขนาดครับผม สุดยอด สุดยอด
มียาแก้ครับ
บ่มีครับ บ่มีครับ
ได้อย่างบอก มา เดี๋ยวก่อน ให้กำลังเอาเรือน้อยกุ้ยอยู่อะ
ไหน
เนี่ย ลาบดิบเนี่ย ลาบดิบ มันใจ้กำข้าวเนาะ ใจ้ นี่เอา เขือเอา
นี่มันลาบดิบนะครับเนาะ ชมบรรยากาศนะครับ กิ๋นข้าวบ้านต้งฮิมห้างครับ ครัวฮิมห้าง <laughs> อันนี้เป็น อันนี้ลาบดิบเนาะ จิ้มลาบดิบไปหนึ่งกำนะครับเนาะ นี่ลาบปลาสร้อย
เขียเนี่ย มันเขีย
เขียไม่หรอ เป็นถุงแล้ว เขีย เป็นถุงแล้ว นอนอ่องอะ นอนอ่องอะ
มากิ๋นด้วยกั๋นนะครับเนอะ
ตั้งพริกกะปิมันห้องนอนอ่องน่ะเนี่ย นี่นอนอ่องลาบดิบนี่
คือเดี๋ยวนะครับเนาะ โอ้ย น้ำซุป
มาจิ้มนะครับ มาจิ้มเด้อ บอก นอนอ่องหน่อยเดียวได้นี่ เข้ากิ๋นเจียนอนอ่อง
เติ้งของน้องบาวศาสตร์เนาะ อยู่ต่างประเทศได้ไหม
นี่ต้มหัวปลาใส่ตี๋นไก่เลย
เอาละเว้ย จะไข่มาตี๋นไก่อยู่ไหนเนี่ย พอละ ว่ากันแต่ว่ากัน
อันตี๋นไหนนะ
พอเรากะ
หัวปลา
ก็ยังขอไก่
กิ๋นข้าวด้วยกั๋นลำจะได้จะได้เนี่ย นะครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะครับเด้อ
เดี๋ยวลาบกล้วยใส่กล้วยเดี๋ยวกันนะ